I don't really want no friends, no. Is it cool that I said all that?
สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร กับ KruKae นุสลาเอี่ยมแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกลักษณะของประโยคเพื่อการสื่อสารได้ สอง นักเรียนสามารถแยกและเขียนชนิดของประโยคจากข้อความที่กำหนดให้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน หัวข้อที่เรียน หนึ่ง ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคคำถาม สาม ประโยคปฏิเสธ สี่ ประโยคขอร้อง ห้า ประโยคคำสั่ง และ หก ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคที่เราใช้พูดหรือเขียนสื่อสารมี หก ลักษณะด้วยกันค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ลักษณะแรกชนิดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ประโยคบอกเล่า มีจุดประสงค์เพื่ออธิบายว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันดีกว่าค่ะ ลองมองที่ภาพนะคะ ประโยคบอกเล่าจะมีอะไรบ้างเอ่ย เคนปลูกผักสวนครัวในบ้าน น้องดานั่งทำการบ้าน เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าทั้งสองประโยคเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ บอกว่ากำลังทำอะไร ชนิดที่สอง ประโยคปฏิเสธ จุดประสงค์ต้องการปฏิเสธ มักมีคำว่าไม่ ไม่ได้ในประโยคด้วย ยกตัวอย่างประโยคเช่น ลองมองที่ภาพนะคะ ตัวอย่างประโยคของประโยคปฏิเสธ ผมไม่ได้นำหนังสือเรียนมา ฝนไม่ตกมานานแล้ว เห็นไหมคะ ไม่ได้กับไม่ เป็นประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ สาม ประโยคคำถาม จุดประสงค์เพื่อต้องการถาม มักมีคำว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร สังเกตนะคะ ใครจะไปตลาดกับแม่ครับ ต่อมาค่ะ บ้านเธออยู่ที่ไหน เห็นไหมคะ ใครกับไหน ถือว่าเป็นประโยคคำถามนั่นเองค่ะ สี่ ประโยคคำสั่ง จุดประสงค์เพื่อให้ผู้รับสารปฏิบัติตาม มักละประธาน มีแต่ภาคแสดง โดยมีคำกริยาขึ้นต้นประโยคหรือคำอื่นๆ เช่น จง ห้าม อย่า แล้วละประธานไว้ เราลองมาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ห้ามรับประทานอาหารบริเวณนี้ คำว่าห้ามใช่ไหมคะ อย่าเปิดหน้าต่าง คำว่าอย่านั่นเอง ห้า ประโยคขอร้อง มักมีคำว่า โปรด ช่วย กรุณา อยู่ในประโยคนะคะ สำหรับประโยคขอร้อง โปรดทิ้งขยะลงถัง กรุณาเข้าแถวให้เรียบร้อย ช่วยหยิบหนังสือหน่อยนะคะ โปรด กรุณา ช่วย ล้วนเป็นคำที่มักอยู่ในประโยคขอร้องนะคะ ชนิดที่หก ประโยคแสดงความต้องการ เป็นประโยคที่แสดงความอยากได้ หรือต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเราจะพบคำว่าต้องการ ปรารถนา ประสงค์อยู่ในประโยคด้วยนะคะ ลองดูจากภาพค่ะ จะเป็นประโยคว่า โตขึ้นผมอยากเป็นคุณหมอ ฉันต้องการเป็นคนมีชื่อเสียง เห็นไหมคะ คำว่าต้องการก็ถือว่าเป็นประโยคแสดงความต้องการเหมือนกันค่ะเด็กๆ ตัวอย่างนะคะ ดอกทานตะวัน เราสามารถแต่งออกเป็น หก ชนิดได้นะคะ แต่งประโยคออกเป็น หก ชนิดนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ชนิดแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ประโยคบอกเล่า ดอกทานตะวันสวยมาก ประโยคคำถาม ใครเป็นเจ้าของของดอกทานตะวันดอกนี้ ประโยคปฏิเสธ ฉันไม่เห็นดอกทานตะวันที่พี่ซื้อมา ประโยคคำสั่ง อย่าเด็ดดอกทานตะวัน ประโยคขอร้อง ช่วยหยิบดอกทานตะวันบนโต๊ะให้หน่อยนะคะ ประโยคแสดงความต้องการ ฉันต้องการปลูกดอกทานตะวันในสวน สรุปความรู้ ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะเด็กๆ แบ่งออกเป็น หก ชนิดด้วยกัน ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้องนั่นเองค่ะเด็กๆ มาแข่งกันตอบดีกว่าค่ะว่าจากประโยคที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ประโยคไหนใคร ประโยคไหนใครบอกเล่า เราลองมาดูตัวเลือกกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พัดลมราคาเท่าไหร่ เปิดพัดลมสิ แม่ค้าขายผักที่ตลาด เด็กๆคิดว่าตัวเลือกไหนคะ ประโยคไหนเอ่ยที่เป็นประโยคบอกเล่า ติ๊กต๊อก แม่ค้าขายผักที่ตลาดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป ประโยคไหนใครขอร้อง วันนี้แม่ไปตลาด ช่วยครูถือของหน่อยนะ แม่ไม่ได้ซื้อผลไม้ ประโยคไหนเอ่ย ช่วยครูถือของหน่อยนะ เห็นไหมคะ ประโยคไหนใครปฏิเสธ คนตั้งใจเรียนจะสอบได้ ฉันไม่ไปเที่ยวกับเธอหรอก ใครจะช่วยฉันติวบ้าง ประโยคไหนคะที่เป็นประโยคปฏิเสธ ฉันไม่ไปเที่ยวกับเธอหรอกนั่นเองค่ะ คำว่าไม่นะคะ ประโยคไหนใครออกคำสั่ง ห้ามเลี้ยวขวา สวนสัตว์มีสัตว์มากมาย ฉันจะซื้อตั๋วเข้าชมสวนสัตว์ได้ที่ไหน ประโยคไหนคะที่เป็นประโยคคำสั่ง ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก ห้ามเลี้ยวขวานั่นเองค่ะ คำว่าห้าม นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนหน้า เจ็ดสิบแปด ถึง เจ็ดสิบเก้า ได้นะคะ ในเล่มภาษาพาทีนะคะเด็กๆ ฝึกคิดฝึกทำกับใบงานที่ แปด นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองดูประโยคทั้ง ยี่สิบห้า ประโยคเลยนะคะ แล้วเขียนว่าประโยคไหนเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำถาม ประโยคขอร้อง และก็ประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ จบบทเรียนแล้วค่ะ ไว้พบกันบทเรียนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ